ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีการพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวและการโรงแรมมานับร้อยปี และเป็นต้นแบบของอุตสาหกรรมการบริการของโลก ประกอบกับอุตสาหกรรมหลักของประเทศคือ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ดังนั้นจึงทำให้หลักสูตรการเรียนการสอนด้านการโรงแรมของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดในโลก ซึ่งจุดเด่นที่สำคัญของหลักสูตรก็คือ การผสมผสานระหว่างการเรียนด้วยภาคปฏิบัติ ควบคู่ไปกับวิชาทางด้านการบริหารการจัดการ และมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลิกภาพของนักเรียนอีกด้วย สถาบันการศึกษาชั้นสูงกลียอง และโรงเรียนบริหารการโรงแรมนานาชาติเลโรส สองสถาบันที่มีการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการโรงแรมนานาชาติ ว่าเป็นโรงเรียนสอนการโรงแรมที่มีชื่อเสียงชั้นนำระดับโลก และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจาก New England Association Schools and Colleges ประเทศสหรัฐอเมริกา ดังนั้นผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากทั้งสองสถาบันนี้ จึงมีโอกาสสูงในการได้รับการพิจารณาคัดเลือกเข้าทำงาน ตำแหน่งสำคัญสำคัญในเครือโรงแรมนานาชาติระดับ ห้า ดาว และธุรกิจการท่องเที่ยวทั่วโลก กลียอง Institute of Higher Education สถาบันสอนการบริหารและการโรงแรมชั้นนำ มีแคมปัสสองแห่ง คือกลียองแคมปัส สำหรับนักศึกษาที่มาเรียนวิชาพื้นฐานในระดับปริญญาตรี และบูแคมปัส สำหรับนักศึกษาที่เรียนระดับปริญญาตรี ระดับปี สาม และ สี่ รวมถึงระดับปริญญาโท กลียองได้รับการจัดอันดับให้เป็นโรงเรียนสอนการโรงแรมที่ดีที่สุดหนึ่งในสามอันดับแรกของโลก ด้านการผลิตบุคลากร เพื่อธุรกิจบริการระดับนานาชาติยอดเยี่ยม เมื่อปี สองพันเจ็ด โปรแกรมการศึกษาที่นี่มุ่งเน้นการพัฒนาการคิดของผู้เรียน ความเข้าใจทฤษฎีการจัดการ รวมถึงการรวบรวมองค์ความรู้ไปสู่การปฏิบัติจริง โดยกลียองมีหลักสูตรเด่นในการบริหารการจัดการทางด้านการบริการ การท่องเที่ยว การจัดงาน การกีฬาและการบันเทิง และมีนักเรียนต่างชาติมาเรียนรวมแล้วมากกว่า แปดสิบ ชาติทั่วโลก และใช้ภาษาพูดที่แตกต่างกันถึง สี่สิบห้า ภาษา ทำให้คนที่มาเรียนที่นี่ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมากทีเดียว
Our uh, educational philosophy is really centered about uh, a blend of theory uh, in the hospitality industry as well as in the sports, events and entertainment. Um, and we combine this theory with quite a lot of practice. So our students can really uh, work and learn with their, um, by doing, um, learn by um, knowing in, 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 sort of in the classroom, and they combine the two.
After f- the first semester in Glion, our students will go on internship. We have a lot of contacts around the world with leading hotel hospitality industry, with resorts, uh, with sports, events, entertainment. A lot of our students are really being recruited uh, by uh, consultancy firms, um, by the tourism industry, by our airlines, and even some uh, uh, financial um, institutions uh, such as banking. Of course, with the economic crisis, that might be a little more difficult now uh, in these sections, but of course, the economy will turn around, and our students are well positioned uh, for uh, the job market, and that's what we really are. We are a career university. Um, we, um, ninety-five percent of the students that um, graduate uh, do have a job, uh, do have a job uh, when they uh, leave um, uh, Glion.
เลโรส International Schools of Hotel Management โรงเรียนการโรงแรมและการบริการที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่นี่เป็นโรงเรียนที่เตรียมความพร้อมของนักเรียนต่างชาติ เพื่อเข้าสู่ความสำเร็จในอุตสาหกรรมการโรงแรม ซึ่งโปรแกรมการเรียนของเลโรสจะเน้นการสร้างความสมดุล ระหว่างการเรียนภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติ โดยอาจารย์จะช่วยนักเรียนอย่างจริงจัง ในการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อนำไปสู่การทำงานในตำแหน่งที่ก้าวหน้า ไปจนถึงผู้นำในธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรม เลโรสมีนักเรียนต่างชาติมากกว่า แปดสิบ ชาติ ซึ่งการเรียนในที่ที่มีนักเรียนมาจากหลากหลายเชื้อชาติ จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม สร้างเป็น network นานาชาติ อันจะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานได้ในหลากหลายประเทศ เป็นประสบการณ์ที่หาได้ยาก และเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับอนาคตการทำงานของคนรุ่นใหม่
Why is a study in Les Roches so unique? Well, I can tell you, because I have been hiring and recruiting young people to join me in my previous company, which was Intercontinental Hotels. And I was looking for young people who had their study in a fine balance between hands-on learning, practical study, as well as theoretical. And you know what? The industry, people in the hotels, they have voted Les Roches as one of the three best international universities for hotel managers in the world, together with our sister university in Glion. And that says a lot, because that says that you will have your study in one of the best hotel schools in the world. And that's the foundation for your career in hospitality.
การฝึกภาคปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญของหลักสูตร เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้จากมืออาชีพ และนำความรู้ในห้องเรียนมาประมวลใช้กับสถานการณ์จริง ดังนั้นทั้งกลียองและเลโรส จึงสนับสนุนให้นักเรียนได้ฝึกงานทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก โดยเริ่มตั้งแต่การฝึกงานในร้านอาหารเล็กๆ การเข้าไปเป็นพนักงานในโรงแรมใหญ่ๆ จนไปถึงการถูกคัดเลือกให้ทำงานในตำแหน่งบริหาร แม้ว่าจะยังเป็นนักเรียนอยู่ และการฝึกงานแต่ละที่จะได้รับค่าตอบแทนในอัตราต่างๆ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ความสามารถ และความท้าทายของงาน ดังนั้นผู้สำเร็จหลักสูตรจากทั้งสองสถาบันนี้ จึงถูกฝึกฝนให้เตรียมความพร้อม ให้เป็นผู้บริหารโรงแรมที่ดี สามารถให้คำปรึกษาแก่ผู้บริหารระดับสูง และสอนแนะผู้ใต้บังคับบัญชาได้
We really are uh, preparing the students for, for a career. What is very important to us and to our students and graduates is, of course, the Alumni Association. Um, these are the uh, students that have uh, graduated from Glion and have jobs and careers all over the world, and they form a network uh, that accepts really um, the, the new graduates that come to the cities and, um, and support uh, the, the, the new arrivals in cities, which makes travel very much more easy uh, for our, for our students. We, we have great contacts with um, the international hotel chains, um, and they all come here to uh, interview our students, uh, be it for internship or for careers. Um, we have over fifty companies coming every six months here in Bulle and in Glion to interview our students for jobs and careers. In the last part of two thousand eight, in the last six months, we had over two thousand interviews, students to employer. Um, so that's a really quite an impressive number.
จากการจัดอันดับให้เป็นโรงเรียนสอนการโรงแรมที่ดีที่สุดหนึ่งในสามอันดับแรกของโลก ด้านการผลิตบุคลากร เพื่อธุรกิจบริการระดับนานาชาติยอดเยี่ยม และจากจำนวนบุคลากรของผู้จบการศึกษา จากสถาบันการศึกษาชั้นสูง กลียอง และโรงเรียนบริหารการโรงแรมนานาชาติเลโรส ที่เข้าสู่อุตสาหกรรมการโรงแรมทั่วโลก ทำให้รับประกันคุณภาพได้ว่า ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากวิชาการโรงแรม จากทั้งสองสถาบันนี้ จะมีความรู้และความเชี่ยวชาญ ในการบริหารจัดการด้านการโรงแรม การบริการ การท่องเที่ยว การจัดงาน การกีฬาและการบันเทิง และมีมาตรฐานที่ดีในการบริการด้านต่างๆอีกด้วย